สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ตอนนี้วินาทีนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ตอนนี้วินาทีนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เรามาเปิดไพ่ดูความรู้สึกของเขากันค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ พระกฤษณะ เขารักคุณ พญาสุครีพ พระอรุณเทพบุตร ตอนนี้วินาทีนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารัก เขาอยากพูดคุยกับคุณ เดินทางมาหาคุณ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แต่ดูเขาก็ยังนิ่งรัก เขารักคุณมานานแล้ว รักเพราะบ่มเหมือนต้นกล้า รอการเจริญเติบโต แต่เขาเก็บไว้ในใจ เขานิ่ง เขาคิด แล้วเขาว่าคุณเป็นคน มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบนะคะ ช่างพูดช่างเจรจา แล้วคุณมีคนมารักมาชอบมาก แล้วคุณเหมือน ช่างพูด พูดเก่ง อยู่ใกล้ชิดมีความสุขค่ะ เหมือน พูด แล้วเขาหลงไหลคำพูดของคุณ การพูด เขาอยากเดินทางมาหาคุณ พูดคุยกับคุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ เขารู้สึกอยู่ในใจ รักคุณอยู่ในใจ รอเวลา วิตกกังวล ความรู้สึกของเขาก็อยู่ในใจนะคะ มีแต่อยู่ในใจคิดรู้สึก ไก่ทองปราบชาละวัน ในตอนนี้วินาทีนี้ เขากลัว กลัวคุณไม่รัก เขาอ่านเดาใจคุณได้ยาก แล้วตัวเขาก็อ่อนไหวสับสนลังเล กลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคุณ กลัวคุณไม่รัก แล้วเขาว่าคุณเป็นคนที่ดูน่ารัก มีเสน่ห์ ดูดีนะคะ ดูเป็นคนที่รักสวยรักงาม รักสงบ ความร่มเย็น อบโอบอ้อมอารี มีเสน่ห์ แต่บางครั้งก็ดูเหมือน ชอบเรียกร้องความสนใจ เอาแต่ใจตัวเองแสนงอน คิดใจน้อย แต่เป็นคุณเป็นคนที่ดู น่ารัก ดูเด่น ดูดี มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ เขากลัวคุณจะไม่รัก ต้องมีการแข่งขันต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะ ไก่ทองปราบชาละวัน แล้วคุณกับเขายังดูเหมือนเป็นอิสระ และคุณต้องการชอบความอิสระ ไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสระภาพ แล้วเขาต้องการพูดคุยกับคุณมีคุณ แต่ความรู้สึกของเขาก็อยู่ในใจอยู่นะคะ แค่วุ่นวายใจ วิตกกังวลวุ่นวาย แล้วก็นี้ต้องมีปัญหาอยู่ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขาจะทำอย่างไร ก็ยังเป็นบ่วงเป็นปัญหาอยู่เนี่ยค่ะ ยังติดขัดต้องรอเวลาใช้เวลาพิสูจน์รักแท้ ยังมีปัญหาอึดอัดวิตกกังวลวุ่นวายใจ เป็นบ่วงดึงรั้ง เขาติดบ่วงคุณ แต่ยังมีปัญหานะคะ ต้องใช้เวลา ระหว่างคุณกับเขาก็ยังอยู่บนเส้นทางแห่งความผิดหวังมีปัญหาต้องแก้ไขใช้เวลา เขาจะทำอย่างไร เทพพระอังคาร พระพิรุณ ใช้เวลาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันเขาจะเอาชนะอุปสรรค เทพพระอังคาร การต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเผชิญปัญหาใช้ความมานะพยายามบรรลุเป้าหมายคิด ที่จะมีคุณเขารักคุณอยู่ในใจ คุณมีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็รัก คนสวยคนหล่อดูดีมีเสน่ห์เขาหลงเสน่ห์คุณ อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ กลัวคุณจะไม่รัก กลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคุณ มีเป้าหมาย เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ เขามั่นใจว่าคุณเป็นคู่ รัก รัก รักเหมือนรักแรกพบ รักอยู่ในอุดมคติอุดมการณ์ รัก เขารักคุณนะคะ เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันที่เริ่มลงมือ แก้ไขปัญหา รู้สึกเขาจะเอาชนะใจคุณ มีคุณมาเป็นคู่ เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ แต่ยังดูเหมือน ยังทำอะไรไม่ได้ ยังติดขัดต้องใช้เวลานะคะ ใช้ความมานะพยายาม ถึงมีปัญหาเขาใช้ความมานะพยายามต่อสู้ แล้วมีเป้าหมาย ชัดเจนที่จะมีคุณฝ่าฟันอุปสรรคอยู่ใกล้คุณ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณรู้สึก ว่าคุณเป็นคน มีเสน่ห์เขารักเนี่ยค่ะ คนเก่งดูดี แต่ต้องใช้เวลา การพูดคุย เพราะคุณกับเขายังดูเหมือน มีความเป็นตัวของตัวเอง ยังเป็นอิสระต่อกัน ต้องใช้เวลาพูดคุย หรือระหว่างคุณกับเขามีปัญหากันมาก่อน ก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน หรือไม่คุณกับเขา เขาผิดหวังเรื่องความรักมาก่อน เขากลัว ก็ยังต้องใช้เวลา เขารักคุณนะคะ แต่เขานิ่ง แต่เขามีเป้าหมาย เพราะเขายังต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ความรู้สึก ในตอนนี้เวลานี้ คุณอยู่ในใจเขา เขาเก็บคุณไว้ ใบแรกมาดูนิ่ง แต่คุณกับเขา เขาก็มีเป้าหมาย เอาชนะอุปสรรคเพื่อที่จะมีคุณ เอาชนะใจคุณ เอาชนะนะคะ เอาชนะเป็นที่หนึ่งในใจคุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ มีคุณอยู่ในใจ คุณเป็นที่หนึ่งนะคะ ถึงมีปัญหาเขาก็จะเอาชนะ มีดีจึงไม่ง้อใคร คุณดูดีมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก เหมือนเอาแต่ใจตัวเอง ต้องเลือก มีคนมาเลือกมากมาย คุณ ตัดใจไม่ได้ ของขวัญ คุณเป็นของขวัญ ของมีค่า ของล้ำค่า เขาดูตื่นเต้นที่จะมีคุณ คุณเป็นของขวัญที่ดีมีค่า เขารู้สึกที่ดีกับคุณนะคะ แต่คุณดูแต่เอาแต่ใจ แล้วเขาก็ ตัดใจจากคุณไม่ได้ เพราะคุณไม่รัก คุณดูดีดูเด่น มีคนมารักมาชอบ นี่มีคนมาให้เลือกมากมาย ที่ต้องเลือก คุณต้องเลือก มีหนทาง มีคนมาให้เลือกนะคะ มากมาย โลกใครโลกมัน คุณกับเขาแตกต่างกัน เหมือนอยู่คนละโลก อยู่คนละขั้วนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง เอาแต่ใจ ยังอยู่ไกลกันห่างกัน อยู่คนละโลก แต่รักพลิกล็อก เขาต้องการให้มีคุณ มีอุปสรรคนะคะ มีพลิกล็อก ให้คุณมารักเขาเป็นคู่กัน แบบพลิกล็อก มาอยู่โลกใบเดียวกัน แบบกระทันหันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ อยู่โลกคนละใบ แล้วคุณมีคนให้เลือกมากมาย ต้องการให้คุณเลือกเขา เขาเลือกคุณ ออกจากปัญหา หลง เขาหลงเสน่ห์คุณนะคะ หลงไหล ลุ่มหลง หัวใจเขามีแต่คุณ คุณมาเติมเต็มชีวิตเขา เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ คุณเติมเต็มเขาเนี่ยค่ะ คู่กัน ความเข้มแข็ง มีคุณเป็นกำลังใจต่อสู้เอาชนะอุปสรรค คุณเป็นของขวัญ ของมีค่า ดูดีมีความสุข มีคุณเบิกบานใจ รู้สึกมีคุณแล้วเบิกบานใจ มีความสุข บุพเพสันนิวาสนะคะ คุณเป็นคู่ของเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เวลานี้นะคะ มีแต่คุณ เขารักคุณ เอาชนะใจคุณ แล้วคุณกับเขา เขาว่าคุณจะไม่รักเขา คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก มีทางให้เลือกมากมายนะคะ มีคนมาให้เลือก เขาต้องการให้คุณเลือกเขา แล้วมีปัญหาอยู่นะคะ ที่เกิดขึ้น ก็ยังอยู่ในโลกคนละใบ คนละโลก อยู่ความคิดเป็นตัวของตัวเอง ความคิดความแตกต่างกัน ต้องการมีคุณเป็นคู่ คุณเติมเต็มชีวิตเขา เขาเบิกบานใจ รู้สึกของเขาที่มีต่อคุณที่ดี มีความสุขนะคะ ที่มีคุณ แล้วถ้ามีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ เขาต้องการให้พลิกล็อกออกจากปัญหาแบบง่ายๆ เป็นคู่กัน เบิกบานใจ ออกจากปัญหา มีคุณเป็นที่หนึ่ง ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเขาก็จะเอาชนะ อุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ